สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
กับเราทั้งสองคนนะคะ
ค่ะ
บูสุริรัตน์จุนทองแท้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พลอยวิภัสสรค่ะ
เออพอเจอหน้าเราสองคนนะต้องนึกถึงอะไรที่น่ากลัวน่ากลัว
อืม ใช่แล้วค่ะ มีน่ากลัวกว่าเราด้วยในโรคล่านภาลัยนี้
ค่ะ ม
ฉันว่าฉันน่ากลัวที่สุดแล้ว
ี อ่ะแน่นอนเจ๊นอกจากเดี๋ยวให้เจ๊ติดอันดับ
อืม เธอเธอไม่ช่วยฉันเลย
ให้เจ๊ติดอันดับความน่ากลัวน้องติดด้วยน้องอันดับเก้าเจ๊อันดับสิบไป
เออ หล่อนเป็นอะไรไฮยีน่าก็ว่ากันไปใช่ไหมไฮยีน่า
จะพ่น จะพ่นพิษ
ไฮยีน่าฆ่าไม่ตาย
จะคอยพ่นพิษ เมื่อเจอผู้ชายพอเจอผู้ชายเราจะพ่นพิษ เออ
เออตายแล้ววันนี้นะคะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเราทั้งสองคนนั่นเองเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสัตว์ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ ไอ้
ไม่ใช่นะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสัตว์นั่นเองค่ะบูรู้ไหมว่าสัตว์
ค่ะ รู้รู้ว่า
สัตว์อะไรที่น่ากลัวที่สุดในโลก
เออ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ แต่ว่าในความคิดเราเนี้ยเราคิดว่าฉลามขาว
อืม อืม
เพราะว่าฉลามขาวจะเป็นอะไรที่เป็นเพชฌฆาตเนี่ยสำหรับนักเดินทางทางทะเล
โอ้ อืม
อืมค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็มีหลายคนนะคะที่สันนิษฐานกันว่าอันนั้นอาจจะเป็นเสือโคร่งนะคะอาจจะเป็นสิงโตอาจจะเป็นงูเห่านะคะหรือว่าอาจจะเป็นต่างๆนานาเยอะแยะกันมานะคะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าที่เขาได้ทำโพลนะคะหรือว่าจัดอันดับกันนะคะมีอะไรบ้างค่ะเรามาเริ่มกันที่อันดับสุดท้ายกันก่อนเลยดีกว่านะคะก่อนที่จะไปถึงอันดับที่หนึ่ง
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ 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 อ่า
อันดับนี้นะคะต้องขอบอกเลยเป็นสัตว์ที่เล็กๆนะคะแล้วก็มองภายนอกดูน่ารักมากๆอืม
อืม เออ ใช่ไหมเดี๋ยวดูรูปตามค่ะคุณผู้ชม
กับนี่เลย ใช่แล้วค่ะกับกบลูกดอกอาบพิษอาบยาพิษนั่นเองค่ะเขาบอกว่านักฆ่าอันดับสุดท้ายนะคะก็คือกบลูกดอกอาบยาพิษนั่นเองค่ะซึ่งมีขนาดนะคะเพียงแค่สองเซนเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม สีสันสดใสมาก ค่ะ อุ้ยตัวเล็กมากอ่ะ
มัน ใช่มันเป็นตัวเล็กๆกับบูแล้วบอกว่าหน้าตาสีสันของมันดูสิมันน่าจับมันไม่ได้เหมือนตะปาดตะเขียดบ้านเราอย่างเงี้ยเออรู้จักหรือเปล่าตะปาดตะเขียดตุ้ยตายแล้วอะ
อ๋อ สวย เออ สุดยอดจริงๆ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อะค่ะ รู้จักแต่เมียวเปอร์เซีย
ว้า
อืม
ว
เบาๆอะนะ
มันน่ารักมากเลยอ่ะเออนะคะเขาบอกว่าเป็นสปีชีส์หนึ่งนะคะของกบที่มีพิษค่ะและมีสีสันนะคะที่สวยงามนะคะจนได้ชื่อว่าเป็นอัญมณีนะคะแห่งป่าฝนนั่นเองน้องบู
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม อืม เออแต่จริงสีเหมือน
นะคะเขาบอกว่ากบชนิดนี้นะคะมีสารพิษอยู่สารหนึ่งค่ะซึ่งไปทำลายในส่วนของระบบประสาทของเราเออน่า
ค่ะ โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
น่าเละอ่ะ
อ่าน่ารักด้วยอ่ะเขาบอกว่าไปทำลายระบบประสาทของเรานะคะมันจะปล่อยนะคะในส่วนของสารพิษนะคะให้ไหลซึมออกมาทางผิวหนังนะคะ
ค่ะ อืม อื
แล้วก็สำหรับใครที่เป็นพรานนักล่าต่างๆนะคะที่เข้าป่าเนี่ยมันก็จะปล่อยนี่แหละเหมือนแบบเขาถึงเรียกมันว่าเป็นลูกดอก
ม ค่ะ เออ
อาบยาพิษไงเพราะว่าเหมือนแบบว่าปล่อยไปปุ๊บแล้วก็แบบว่า
เออ
นะร่างกายของเราก็เกิดปฏิกิริยาขึ้นมาทันที
แสดงว่า พิษมันร้ายแรงมากอ่ะ
ใช่แล้วค่ะเขาบอกว่าปริมาณพิษของกบลูกดอกอาบยาพิษนี่นะคะสามารถฆ่าคนได้ถึงสิบคนเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ หูยตัวละขนาดสองเซนอ่ะคุณผู้ชมแล้วค่ะคนได้สิบคนอ่ะยิ่งกว่าแบบเพชฌฆาตใดๆอีกอ่ะอืมค่ะ
ใช่สิบคนนะ ใช่แล้ว อืม เขาบอกว่าพรานป่าในอเมริกาใต้นะคะใช้พิษของมันนะคะทาลูกดอกค่ะซึ่งคือแบบว่าเอามาใช้ประโยชน์นะคะก็คือเอามาทาลูกดอกเพื่อแบบว่าช่วยในช่วยในเรื่องของการหาสัตว์หานู่นหานี่อะไร
อ๋อ แบบว่ายิงเนาะยิงไปสมมติแบบจะล้มช้างหนึ่งตัวเอายาพิษอย่างนี้ได้ไหมประมาณนั้นเนาะ
อืม อืมใช่แล้วนะคะเป็นที่มาของกบชนิดนี้นั่นเองค่ะอืม
อืม ค่ะ ต่อมานะคะมาอันดับที่เก้าแล้วกันนะคะ
อืม อืม
อ่ะสำหรับตัวนี้เลยหน้าตาคล้ายเรามาก
อืม
ควายแอฟริกา
กระบือแอฟริกา
ละลาละลา
เอ๊ะ
สำหรับเขาบอก
กระบือแอฟริกาฉันว่าฉันสวยกว่านิดนึงเพราะว่าเพราะว่าเขาฉันแบบว่าไม่งอขนาดนั้น
เออ นี่เลยนะคะสำหรับต้องขออภัยนะคะที่ใช้คำไม่สุภาพแต่ว่าเขาเรียกว่าควายแอฟริกาจริงๆค่ะเขาบอกว่า
เออ อืม ใช่แล้วนะคะมีเขาพี่ก็มีเขานะ
ใช่ไหมแต่หนู
เขารักตัวเองนะ
อุ้ยตายแต่หนูมีนอค่ะพี่ค่ะ
<laughs> พี่ก็ว่าอย่างนั้นพี่ก็มีเหมือนกัน
เอออ่านี่เขาว่าอย่างนี้ค่ะ
<laughs> เอออะ
สำหรับควายแอฟริกานะคะ เป็นนักสู้ที่ทรงพลังที่สุดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ด้วยน้ำหนักตัวนะคะถึงเจ็ดร้อยกิโลกรัมค่ะ แล้วก็กับเข่านะคะที่ยาวค่ะ แล้วก็โค้งงอนะคะ แล้วก็
หล่อนทำท่าได้แบบเป๊ะมากแบบเขาที่ยาวเออ
เหมือนมากอะโค้งยาว น่ารักอะ
เออน่ารักอ่ะ
<laughs> แล้วที่สำคัญนะคะแล้วก็มันแหลมแล้วก็คมมากๆเลยค่ะ
อ่ะต่อ ค่ะ
แม้แต่สิงโตนะคะก็ไม่สามารถล้มมันได้ เพราะเขาเชื่อว่าสิงโตเนี่ยพลังล้ำเหลือจริงๆแล้ว
อือหือ
ล้มควายธรรมดาเนี่ยโอ้โหสบายง่ายๆมากเลย แต่เมื่อมาเจอควายแอฟริกาเนี่ยนะคะ
อือหือ
ยากมากจริงๆเลยนะคะเพราะด้วยน้ำหนักตัวที่หนักถึงเจ็ดร้อยกิโลกรัมค่ะแล้วก็มีเข่าที่งอที่แหลมคมนะคะทำให้สิงตัวเนี่ยสิงโตเนี่ยนะคะพ่ายแพ้ไปทันใดเลยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะลำตัวค่ะจะมีอายุมากด้วยนะคะ กว่าตัวหนึ่งจะตายอ่ะนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวที่ป่วยนะคะหรือว่าลูกเล็กเม็กแดงนะคะของมันเนี่ย ก็จะอยู่ได้นานอะถึงแบบป่วยถึงไม่สบายก็จะอยู่ได้นานนะคะอายุของมันเนี่ยซึ่งยาวนานมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับควายแอฟริกานะคะจะอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ๆนั่นเองค่ะบริเวณทุ่งหญ้านะคะใกล้กับป่าแล้วก็จะมีหนองน้ำหนองบึงนะคะเมื่อเผชิญหน้าเข้าไปนะคะมันจะล่ามันจะเตรียมตัวนะคะเพื่อป้องกันตัวเองค่ะแล้วก็เพื่อป้องกันการต่อสู้นะคะโดยการยกเข่าขึ้นทันทีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นเข่างอๆอย่างนั้นไหมคะโดยพอเวลามันยกเข่าขึ้นนะคะก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามันกำลังที่จะป้องกันตัวแล้วก็กำลังที่จะจู่โจมเรานั่นเองค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันอยู่เพียงลำพังนะคะก็จะไม่เป็นอันตรายมากเท่าไหร่ค่ะแต่เหยื่อนะคะอาจจะรอดถ้าเกิดอยู่ตัวเดียวนะคะเหยื่ออาจจะรอดค่ะแต่ถ้าอยู่กันเป็นฝูงเมื่อไหร่นั่นก็คือความหายนะนั่นเองค่ะแล้วก็ควายแอฟริกานะคะจะเป็นนักฆ่านะคะที่น่าพึง ที่น่าแบบสะพรึงกลัวอย่างมากเลยนะคะที่สุดค่ะต่อมานะคะเมื่อทั้งฝูงเนี่ยนะคะรุมเข้าจับจู่โจมเหยื่อจู่โจมเหยื่อนะคะไม่ถึงห้านาทีเท่านั้นค่ะเหยื่อจะตายทันทีค่ะใช้ระยะเวลากันรวดเร็วมากนะคะในการที่จะโจมตีเหยื่อค่ะแล้วก็พร้อมนะคะที่จะชาร์จตัวเข้าสู่เหยื่อทันทีค่ะเมื่อที่เห็นเหยื่อนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าความดุร้ายของมันนี่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะแต่ว่า
อืม อืม มาเป็นอันดับที่เก้าเลยอืม
แต่ว่าถ้าพูดถึงนะเจ๊อ่าถ้าอยู่ตัวเดียวอย่างเงี้ยเหยื่ออาจจะรอดได้เขาว่าอย่างนี้แต่กบมาสักครู่นี้นะโอ้โห
ค่ะ อืม
พิษตัวเดียวอ่ะฆ่าคนสิบคนนะสุดยอดจริงๆ
อืม ใช่แล้วค่ะ ต่อมาค่ะคุณผู้ชมคะมาถึงข้อแปดกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ข้อแปดนี้นะคะเป็นสัตว์ที่ขนปุยปุยนะคะบางคนก็บอกว่าดูมันดูน่ารักมันดูน่ากอดนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือหมีขั้วโลกนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าหากอยู่ในสวนสัตว์นะคะ
ค่ะ
มันจะดูน่ารักและก็น่ากอดอย่างที่พลอยได้บอกไปแล้วนะคะ
อืม
แต่สัตว์นักแต่มันมีสัญชาตญาณของนักล่านะคะขนาดใหญ่ที่สุดค่ะในโลกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาวุธของมันนะคะก็คือเล็บที่แหลมคมนั่นเองค่ะสามารถพิฆาตนะคะ
อืม
หรือว่าฆ่าคนเนี่ยได้ได้เยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ มันใช้แค่แบบว่าการตะปบทีเดียวนะคะก็สามารถทำให้เราเสียชีวิตได้ค่ะเขาบอกว่าหมีขั้วโลกนะคะ
อืม ค่ะ
ตัวผู้เนี่ยน้ำหนักตัวนะคะจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยปอนด์นะคะส่วนตัวเมียนะคะจะหนักอยู่ที่ประมาณ
โห หนักมาก ค่ะ
สามร้อยสามสิบ ถึง ห้าร้อย ปอนด์เท่านั้นนะคะ มีถิ่นอยู่ที่บริเวณอาร์กติกขั้วโลกเหนือนั่นเองค่ะคุณผู้ชมแต่ไม่มีหลักฐานแน่นอนที่ที่แน่ชัดนะคะ
ค่ะ
ว่าเราพบที่ไหนเป็นที่แรกหรือว่ายังไงนะคะ เขาบอกว่า
ค่ะ
พบใน阿拉สกาแคนาดารัสเซียนะคะ เดนมาร์กและนอร์เวย์ค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าประเทศไหนมาก่อนมาหลังกันแน่นะคะ
ค่ะ อืม
และนอเอ่อเขาบอกว่าเป็นสัตว์สปีชีส์หนึ่งของโลกนะคะ
ค่ะ
ที่กำลังถูกคุกคาม ปัจจุบันนะคะหมีขั้วโลกนะคะ มีจำนวนอยู่แค่เท่าไหร่รู้ไหมบู
เท่าไหร่คะ
สองหมื่นสองพัน ตัวนะคะ จนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ตัวเท่านั้นเองเป็นสัตว์ที่แบบว่าใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
โอ้โห ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
ใช่แล้วค่ะ อยู่ในแคนาดานะคะ มากที่สุดนั่นเองค่ะ คือราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวเท่านั้นเองหนึ่งหมื่นห้าพัน
แล้ว
ตัวถือว่าน้อยมากๆนะคะ และถ้าเขาไม่
น้อย ทั่วโลกอ่ะอืม
ไม่ได้รับการผสมพันธุ์หรือว่า
ค่ะ
อุณหภูมิที่แบบว่ามันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาสถานการณ์ในเรื่องของธรรมชาติก็จะสามารถทำให้หมีขั้วโลกตาขั้วโลกเนี่ยนะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
มันสามารถแบบว่าสูญพันธุ์ไปได้
อืมแล้วนี่
แล้วมันน่าเสียดายมากๆนะ
เคยเคยได้รับ forward mail นิดนึงนะคะเขาเคยมีการนี้นี่นะแข่งขันการล่าหมีขั้วโลก
อืม ค่ะ โอ้ตายแล้ว
เออเพื่อที่จะเอาชนะแค่นั้นเองแต่ว่าหมีก็เสียตายอ่ะเสียชีวิตไปนั่นเองนะคะเราไม่ได้เอามาทำประโยชน์อะไรเลยก็คือล่าเพื่อที่จะหาคนที่ได้ชนะให้เป็น
อืม ใช่แล้ว
the winner แค่นั้นเองอ่ะ
เอาขนของเขามาทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
แต่ว่าจริงๆแล้วอะเราต้องคิดถึงในส่วนของธรรมชาติที่เขาสร้างมานะคะ
อืม ค่ะ อืม
สิ่งมีชีวิตทุกอย่างเนี่ยธรรมชาติเขาสร้างมามันสมบูรณ์แบบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่สวยงามก็อย่าก็ให้สิ่งที่มันสวยงามอย่างเงี้ยอยู่ต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแต่ว่าอย่าเข้าไปใกล้เขานะเพราะเป็นสัตว์อันตรายอยู่ดีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วเขาอยู่ส่วนเขานะคะ เพราะว่าเราไปคุกคามเขาก่อนเนี่ยเขาเลยก็เลยเขาก็เลยกลับมาทำร้ายเราบ้างนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม
ต่อมาค่ะอันดับที่เจ็ดแล้วค่ะ
ค่ะ
อันดับนี้นะคะ เราหลายๆคนคงจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันบ้าง เพราะว่าอาจจะอยู่ตามสวนสัตว์เอยหรือว่างานแสดงต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือช้างแอฟริกานั่นเองนะคะเขาบอกว่าช้างแอฟริกานะคะ
เออ
จริงๆแล้วนะ
อืม
คือถ้าเป็นช้างแอฟริกาจริงๆอ่ะ
อืม
มันจะอยู่ที่มันจะอยู่ในป่าคือแบบว่าจะมีสายพันธุ์ที่แบบดุร้ายมากแต่เดี๋ยวนี้เขาเอามาเลี้ยงไง
อืม อืม
เอามาเลี้ยงเอามาทำให้เชื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าช้างแอฟริกานะคะมีน้ำหนักตัวนะคะเฉลี่ยอยู่ที่
ค่ะ
หมื่นหกพัน ปอนด์ค่ะคุณผู้ชมถือว่าเยอะมากๆนะคะแบ่งออกเป็นสองชนิดค่ะก็คือช้างซาวันซาวันนานะคะมีถิ่นกำเนิดอยู่ทางตอนใต้ของซาฮารานั่นเองค่ะและช้างป่านะคะที่มีขนาดเล็กค่ะบริเวณตะวันตกของแอฟริกานั่นเองค่ะช้างแอฟริกานี้นะคะสามารถอยู่ได้นะคะทั้งป่าฝน
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ทั้งทะเลทรายแล้วก็ชายฝั่งทะเลนะคะและก็เชิงเขาค่ะในแต่ละปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช้างป่าเนี่ยได้ฆ่าชีวิตของมนุษย์นะคะมากกว่าห้าร้อยคนซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะเป็นฝีมือของช้างแอฟริกานั่นเองแต่ว่าทำไมเขาถึงฆ่าล่ะถ้าเราไม่ไป
อืม อืม อืมเพราะว่าเราไปยุ่งกับเขาก่อน
ถ้าไม่ ใช่ถ้าเราไม่ไปรบกวนหรือว่าคุกคามเขานะคะสัตว์อ่ะเขาก็มีแบบเหมือนแบบว่าจิตวิญญาณของเขาที่บอกว่าต้องเป็นนักล่าบ้าง
ใช่ เขามี สัญชาตญาณความเป็นสัตว์ป่าอยู่นั่นเองค่ะจะเห็นได้ว่าแอฟริกานี่มีอะไรน่ากลัวเยอะๆเนอะอย่างที่ได้บอกไปมีควายแอฟริกามีช้างแอฟริกานะคะ
เออใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว อืม ใช่แล้วค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเราก็อยู่แอฟริกาเหมือนกันเพราะว่าน่ากลัวเออ
ใช่แล้วค่ะเปล่าเราเป็นคนเผาไม่ใช่
เออ <laughs> อ่ะมาดูอันดับที่หกนะคะ
เออ
อีกสักหนึ่งอันดับละกันค่ะสำหรับนี่เลยนะคะ
ค่ะ
สัตว์ป่าที่น่ากลัวค่ะ นั่นก็คือจระเข้น้ำเค็มของออสเตรเลียนั่นเองค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าดูลำตัวมันหูค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะก็รู้แค่เห็นแค่เห็นภาพ
ใช่ค่ะ เหมือนเอราวัณบ้านเหมือนแบบอะไรนะชาละวันมาเอราวัณเอราวัณไปว่ายน้ำ
ชาละวันแหมเอราวัณ เนี่ย เออ
เออฉันจะไปว่ายน้ำที่น้ำตก
เป็นตะเภาเงินกับตะเภาทอง
หึ
อืม
แม่ปะบู
เอรา คนละเรื่อง
อ๋อเหรอ
อ่านั่นเองนะคะเขาบอกว่าแต่จริงๆแล้วแค่ดูรูปก็น่ากลัวแล้ว
เออ
อย่าเข้าใกล้เลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะอืม
เข้าข่าวนิดนึงได้ปะ
อืม
ที่ตอนนี้นะคะ จังหวัดอ่าพิจิตร
อืมยังไง
ที่ว่าจระเข้หลุด ตอนนี้จับได้ยี่สิบเก้า
อืม
ตัวแล้วตัวที่
อืม
สามสิบ ก็นี่แหละค่ะ <laughs> อยู่ที่ออสเตรเลียไปตามจับด้วย
ไม่ใช่พิจิตรนี่เป็นแหล่งนะเป็นแหล่งของจระเข้เลยอืม
อ่ะ อ่าใช่ ค่ะอ่ะต่อมาค่ะ นี่นะคะเป็นจระเข้นะคะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะในจำนวนของจระเข้ค่ะทั้งจระเข้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมด
ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบสาม สปีชีส์ของทั้งโลกเลยอะทั้งโลกก็จะมี
โอ้โห
ยี่สิบสาม สปีชีส์นะคะ
อืม
แล้วจะแล้วสปีชีส์ของจระเข้น้ำเค็มที่ออสเตรเลียเนี่ยเป็นจระเข้ที่ดุร้ายที่สุดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วนะคะจะมีลำตัวนะคะยาวประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม เมตร โอ้โหเรียกได้ว่ายาวกว่าคน
โอ้ถือว่ายาวมาก
เท่ากับประมาณเกือบบู้สองคนอะเกือบบู้สองคนเลยนะ
ๆอืม
บู้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วอะ
อืม
จระเข้แบบหืมใหญ่มากค่ะ
ใช่แล้ว
แต่บางตัวรู้ไหมเจ๊ใหญ่เท่าไหร่หรือปะหูขอโทษนะคะ โคตรของจระเข้จริงๆ
อืม
หกถึงเจ็ด เมตร ยาวกว่ารถตู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนหัวนะคะ จะมีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็มีกรามที่แข็งแรงมากๆเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีความอดทนสูงค่ะ
อือฮึ
สามารถอยู่ในน้ำกร่อยก็ได้นะคะ
ค่ะ
แม่น้ำก็ได้ค่ะ แม้กระทั่งหนองบึงต่างๆนะคะ
ค่ะ
อยู่ได้หมดค่ะเดินทางนะคะ
อืม
ในท้องทะเล
เออ
เมื่อโอ้โห น้ำเค็ม น้ำจืด
ล้ำเนาะอยู่ได้หมดเลยอ่ะ
น้ำกร่อยเออ อิจฉาเธอจริงๆ แม่จระเข้ออสเตรเลีย
เออ ไม่ไปอยู่ญี่ปุ่นสักสองปีไม่ได้ลูก
เออ ไปเจอสารกัมมันตภาพรังสีอะไรอย่างนี้
ไปเจอ ไปเจอสึนามงสึนามิกันไปนะคะ
เออ อ่ะต่อมานะคะนี่เลยนะคะสามารถเดินทางได้ไกลเป็นพันกิโลเลยล่ะค่ะก็นี่ไงข้ามจากออสเตรเลียเข้ามา
อืม อย่าได้มาทีเดียว
กลัว พักค่ะนั่นเองนะคะต่อมาค่ะมีถิ่นนะคะที่อยู่หลายประเทศด้วยกันค่ะเช่นออสเตรเลียนะคะบ้านเจก็มีค่ะพม่าค่ะ
อืม อืม อ๋อมีอยู่นะคะที่เจดีชเวดากอง ก็เจอบ่อย
ที่เมืองมาริวันก็มีมาริวันนี่
อ๋อ
มาริลาสิมาริอะไรเออ
ลามาลีลา
นี่เขาบอกว่ากัมพูชาก็มีค่ะ
ค่ะ
แล้วนี่บ้านเราประเทศไทยมีด้วยกันนั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว
เวียดนามก็มีค่ะแล้วก็จระเข้ชนิดนี้นะคะจะพรางตัวเก่งค่ะเพื่อที่จะให้เหยื่อเนี่ยนะคะตายใจก่อนค่ะ
อืม อืม
มันทำยังไงรู้ไหมเจ๊มันเหมือนเป็นท่อนไม้อะจะอยู่นิ่งเลยแล้วก็เป็นท่อนไม้เหยื่อจะตายใจจะไม่คิดว่านั่นหรือคือจระเข้
อืม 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 อืม
โอเค
แล้วจระเข้เขามีลักษณะการรับประทานเหมือนเราไหมลากลงไปกินในน้ำ
แล้ว
อุ้ยตายละ
เจ๊ เจ๊เป็นอยู่
อุ้ย
และนี่ค่ะแล้วก็จะรอนะคะจนกระทั่งเหยื่อเนี่ยนะคะผ่านเข้ามาเห็นเป็นท่อนไม้ผ่านเข้ามา
อืม
พอหลังจากนั้นนะคะลำตัวพุ่งตรงเข้าไปค่ะกัดเหยื่อตัวนั้นนะคะแล้วก็กัดดิ่งลงสู่ทะเลแล้ววิธีการที่เขาจะฆ่าเหยื่อนะเขาจะพลิกตัวหมุนตัวจนแบบว่าเหยื่อขาดอะตัวขาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม แม่ตะเภาหล่อนช่างรู้ดีเหลือเกิน
เคยโดนมาแล้วลำขาใส่ขาเทียมไม่ใช่
อืม
<laughs> ไม่ใช่จะบอกว่าเคยไปดู
ว่าแล้วกระป๋องเบียร์เอ้ยฝากระป๋องเบียร์หายไปไหน
เจ
มัน อ่ะต่อ
อีกข้างอยู่ที่เจ
ไปด้วยกัน
เออตลกกันไปอ่า
อ่ะ
นั่นเองนะคะแล้วนี่ก็คือแบบว่า ตั้งแต่อันดับที่สิบถึงอันดับที่หกด้วยกันเลยนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ที่อันดุร้ายรองมาจากเรานั่นเองค่ะ
อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะ
แล้ว
คุณผู้ชมเดี๋ยวเรายังมีอีกห้าอันดับนะคะในช่วงต่อไปนะคะช่วงที่สองของรายการนั่นเองแต่สำหรับช่วงนี้ค่ะเราต้องพักชมนะคะสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะของทางช่องของเราก่อนๆเนาะ
ค่ะ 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 อ่าแน่นอนเลยค่ะ
ในภารกิจประจำวันถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง Bio Advanced Day Cream ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
ช่วงที่สองแล้วค่ะมาอัปเดตกันต่อดีกว่านะคะว่าสัตว์อะไรนะคะที่น่ากลัวแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงหรือว่าควรแบบว่าอยู่ห่างๆเลยทีเดียว
อ่า ค่ะ อืม ก็มารู้ไว้นะคะเป็นภูมิปัญญาสมองมากเลยอ่ะมาต่อในอันดับที่ห้านะคะติด top ห้าอีกแล้วนะคะสำหรับแอฟริกา
อืม ใช่แล้วค่ะ ค่ะ อืม อืม
นั่นก็คือสิงโตค่ะสิงโตแอฟริกา
สิงโตนำโชคเล่นอากูเลเล่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขายส้มตำอยู่ไม่
อ๋อ อ๋อลูกยายแขกอ๋อไม่ใช่
อันนั้น อันเจ
โอ๊ยตายแล้วไปกันไกล
สำหรับอันนี้นะคะสิงโตแอฟริกานั่นเองค่ะเขาเรียกได้ว่าเป็นสัตว์นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าป่า
เออ ค่ะ อือฮึ
ตามแบบที่เขาเชื่อกันนะคะว่าสิงโตเนี่ยจะเป็นเจ้าป่าเลยนั่นเองนะคะเพราะว่าเป็นนักล่านะคะที่เชื่อกันว่าเกือบ perfect ที่สุดในโลกล่านภาลัย
ใช่เป็นเหมือนแบบว่าสุขุมใช่ดูสุขุมดูสง่าอืม
อ่า แล้วดูสง่ามาก ท่าท่วงท่าของการเดิน นี่อะไรนกกระยางเอออะไรอย่างนี้นะคะเขาบอกอย่างนี้นะคะ
อ่ะต่อค่ะ
จะตำแหน่งของมันนะคะจะเป็นตำแหน่งที่สุดยอดนะคะของสัตว์อันตรายที่สุดนะคะนั่นก็คือตำแหน่งที่ห้านั่นเองค่ะแล้วก็สิงโตนี้นะคะจะเป็นสิงโตที่แอฟริกามีรูปร่างที่ค่อนข้างสง่างามมากเลยทีเดียวละค่ะแล้วก็จะมีแผงที่คอนะคะค่อนข้างสวยงามมากๆยิ่งตัวผู้จะยิ่งสวยมากๆเลยละค่ะแล้วก็เขี้ยว
โอ้เลิศมาก
อ่ะแน่นอนนะคะสำหรับเขี้ยวที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่มากเลยละค่ะแล้วก็กับกรงเล็บนะกรงเล็บที่คมกริบไปแต่งเล็บได้นะ
ๆอืมใช่เป็นตะไบแล้วก็ทาเล็บเพ้นเล็บนิดนึง
ไปทำอะคริลิก เออไม่ใช่ นั่นเองค่ะเขาเรียกได้ว่าเขี้ยวของมันนะคะรวมถึงเล็บของมันนี่นะคะอันตรายสุดๆเลยอะเพราะว่ามีความคมที่คมมากๆแล้วก็มีความคงทนมากๆเลยนั่นเองนะคะมันจะกินสัตว์แทบทุกชนิดเลยนะคะตั้งแต่เต่าคิดดูเต่ากระดองแข็งแค่ไหนอะ
อืม อืม ค่ะ อืม ยุงกินไหมอ่ะ
ยุงก็กินเจ
โอ้โหเป๊ะเนาะ ยุงบินมายุงบินมาสิงก็ว้าว
เจ <laughs> ขี่ช้างจับตั๊กแตน
แล้วยุงตัวเดียวแล้วยุงตัวเดียว
ขี่ช้างจับตั๊กแตนมากเลยสำหรับ
สิงโตอิ่มเลยแล้วยุงตัวเดียว อ่ะต่อต่อ
น่ารักอะน่ารักมากเลยอะ
น่ารักอ่ะ
อ่ะนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นนี้เลยค่ะเต่านะคะจนกระทั่งไปถึงเพื่อนของอีฉันเองยีราฟเออสิงโตก็กินนะคะคองอหัก
เออ กว่าจะล้มกว่าจะล้มได้
คอคองอเลยค่ะคุณผู้ชมอ่านี่นะคะแล้วก็จุดเด่นของมันนะคะเป็นนักล่าสังคมนั่นเองค่ะซึ่งจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มค่ะสิงโตแอฟริกานี้นะคะจะอาศัยอยู่ตามทุ่งหญ้านะคะซึ่งเรียกได้ว่าก็ฮิต
อืม
top five กันอีกแล้วนะคะกับทุ่งหญ้าสวาน่านั่นเองค่ะบริเวณพุ่มไม้ที่ค่อนข้างหนาแน่นนั่นเองนะคะจะเจอได้กับเจ้าป่าสิงโตแอฟริกาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต่อมานะคะ อันดับนี้นะคะ หลายๆคนคงจะรู้จักกันค่ะ ในส่วนของฉลามขาวนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
เขาบอกว่ามันคือเพชฌฆาต
เออจริง
แห่งท้องทะเลกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวมากๆนะคะจำนวนหนึ่งในสองถึงสามในสาม
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะฉันอ่านฉันอ่านแล้วก็งงนะเขาบอกว่าของการโจมตีมนุษย์นะคะของฉลามนะคะในท้องทะเลทั่วโลกค่ะเป็นฝีมือของฉลามขาวนั่นเองฉลามขาวอุ้ยแต่ฉันไม่เชื่อหรอกฉันว่าแมงกะพรุนโจมตีฉันบ่อยมาก
เออยังไงนะ ค่ะ เออ อ่ะแมงกะพรุนก็ ใช่ไหมแต่ว่าเจ๊ยังดีนะยังไม่เจอแมงกะพรุนที่สายพันธุ์ร้ายแรงอ่ะเพราะร้ายแรงถึงชีวิตเลยมีแน่นอนค่ะ
อืม อืม เดี๋ยวมีไหม อ่ะ นะคะเขาบอกว่าอ่ะถึงไหนแล้วนะเขาบอกว่าฉลามขาวนะคะมีขนาดใหญ่ค่ะยาวประมาณนะคะสิบสองถึงสิบหกฟุตนะคะมีฟันที่แหลมคมที่สำคัญดัดฟันไม่ได้ด้วย
อืม อืมค่ะ อืม <laughs> ถ้าดัดฟันได้ก็จะ
ฉันตั้งใจจะเล่นมานานแล้วเธอ
<laughs> ถ้าดัดฟันได้ก็น่ารักอ่ะเออ
เขาบอกว่ามีฟันนะให้บูทายว่ามีฟันประมาณเท่าไหร่
ร้อยซีกไหม
ไม่ใช่สามพันซี่นะคะคุณผู้ชม
โอ้ โหแม่เจ้า
ถูกต้องเขาบอกว่ามันจะเคี้ยวเหยื่ออืม
เจ๊เดี๋ยวขอนิดนึงที่ดัดได้เพราะอะไรรู้ป่ะค่าใช้จ่ายสูง
ทำไม <laughs> ลวดหมดประเทศ ต้องเอาสายเคเบิลมาทำจะบ้าเหรอหล่อน สายเคเบิลแล้วช่องเราทำไงไม่ใช่
ยังไง
เออก็บอกว่ามัน
ค่ะ
มันนะคะจะเคี้ยวนะคะเหยื่อนะคะแล้วก็กลืนลงคอเร็วมากๆค่ะแล้วก็ความคาวของเลือดในท้องทะเลนะคะจะทำให้มันแทบจะคลุ้มคลั่งที่จะเคยดูหนังมาที่แบบว่ามันได้ยินมันได้กลิ่นเสียง
ค่ะ อืม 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 ใช่ มีกลิ่นเลือดหยดเดียวอะ
ใช่แล้วมันจะคลุ้มคลั่งมากมันจะรู้สึกว่าโอ๊ยอาหารของฉันอยู่ข้างหน้าฉันต้องรีบไปนะคะเพราะฉะนั้นนะหลีกเลี่ยงเลยนะคะแล้วมันก็จะอาศัยอยู่นะคะตามชายฝั่งทะเลตะวันออกนะคะของสหรัฐอเมริกา
ชูบ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ฮาวายอเมริกาใต้อเมริกา อ่ะฮาวายนะคะอเมริกาใต้แอฟริกาใต้ค่ะชายฝั่งทางเหนือทางออสเตรเลียนะคะโอ้โห
ค่ะ
อาศัยอยู่หลายที่มากๆชายฝั่งตะวันออกนะคะของจีนก็มีนะคะทางใต้ของรัสเซียก็มีด้วยค่ะโหเรียกได้ว่ามีกันอยู่เยอะแยะมากมายนะคะสำหรับฉลามขาวค่ะ
อืม ค่ะ นี่แค่แบบว่า
อืม
ที่ทราบมาเคยดูสารคดี
ค่ะ
Discovery
อ๋อยังไงล่ะคะ
อ่านี่เขาบอกว่า แค่มีกลิ่นเลือดนะตามที่แบบว่าอะไรนะท้องทะเลที่ได้อ่านไปมาสักครู่นี้นะมีกลิ่นเลือดอะมันจะมาเลยเขาเขาจะได้มีเรดาร์ที่เร็วมากแล้วเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมเจ๊ถ้าเกิดว่าเราตกไปในท้องทะเลแล้วนะแต่ว่าถ้าเราไม่มีไม่ได้มีเลือดอะไรเงี้ยถ้ามีฉลามวนวกวนอยู่แถวนั้นนะให้เรานิ่งให้เรานิ่งที่สุดเลยอะเพราะว่ามันจะจับความเคลื่อนไหวของกระแสน้ำอะเออนั่นเองพอถ้าเราขยับปุ๊บเอาเลยถึงไม่มีกลิ่นเลือดมันก็จะกัดเราอะน่ากลัวมากเลยทีเดียวนะคะอ่ะต่อมานะคะสำหรับอันดับที่เจ๊ได้พูดไปนะคะนั่นก็คือ
อืม อือหือ ใช่ อืม อืม ใช่แล้วนะคะ ค่ะ
แมงกะพรุนออสเตรเลีย้ค่ะอันนี้นะมันจะแบบมีสายค่อนข้างยาวมากเลยทีเดียวนะคะอย่างที่ได้เห็นรูปกันไปนะคะ
โอ
แมงกะพรุนออสเตรเลียค่ะจากที่ได้รู้จักกันนะคะในชื่อของตัวต่อทะเลนั่นเองค่ะรูปร่างนะคะคล้ายกระดิ่งคว่ำค่ะแล้วก็จะมีหนวดนะคะยาวมากมายถึงหกสิบเซนด้วยกันเลยทีเดียวค่ะและความยาวของสายของหนวดมันเนี่ยนะคะจะยาวถึงสิบห้าฟุตนั่นเองค่ะแล้วก็จะมีนีมาโตซิสนั่นเองนะคะหรือเข็มพิษนะคะประมาณ
ค่ะ
ห้าพัน เซลล์นั่นเองค่ะซึ่งสามารถนะคะฆ่าคนได้จำนวนสูงถึงเท่าไหร่รู้ไหมเจ๊
เท่าไหร่เอ่ยสิบคน
หกสิบคนอะ
หกสิบคน
ต่อแมงกะพรุนตัวเดียวแมงกะพรุนออสเตรเลียตัวเดียวหูถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ
โอ้โห ไม่ได้แล้วต้องเอามาใส่สุกี้แล้วเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
หกสิบคน เฮ้ยเจ๊ <laughs> ทำไมล่ะเนี่ยความคิดเราชั่วร้ายอ่ะ
ก็ทำ
น่ากลัว น่ากลัวเออ
อ่ะ
นั่นเองนะคะแล้วก็แมงกะพรุนออสเตรเลียนี้นะคะจะชุกชุมกันเหลือเกินนะคะบริเวณชายฝั่งแล้วก็ปากแม่น้ำนะคะบริเวณที่มีน้ำขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
อาหารของมันนะคะคือปลาเล็กๆนั่นเองค่ะแล้วก็คาสเตซิสนั่นเองค่ะก็แมงกะพรุนจะชอบมากเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับแม่น้ำนะคะที่บริเวณปากช่องน้ำอะค่ะที่มีน้ำขึ้นนั่นเองนะคะเพราะพวกนี้เขาจะไปชุกชุมกันอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วก็โดนสายนะคะแป๊บเดียวแหละคุณอาจจะเสียชีวิตได้เลยค่ะ
อืมค่ะ
อ่ะต่อมานะคะอ่ะนิ่งทำไมล่ะเออ
ค่ะ <laughs>
ต่อมานะคะอันดับที่สองแล้วค่ะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับอันดับที่หนึ่งค่ะแต่อันดับที่สองก่อนอันนี้ก็คือใครหลายคนทายได้นะว่าต้องติดในสิบอันดับแน่เลยนะคะ
ค่ะ อืม อืม
สำหรับงูเห่าเอเชีย
นั่นไงฉันว่าแล้วงูเห่าบ้านเรานี่น่ากลัวมากๆใช่อยู่บนหัวตลอดเลย
อืม จริงชูคอได้สูงมากนะจริงๆแล้วสำหรับงูเห่า ใช่ไหมเก่งกองด้วยไม่
อืม บางทีอยากขมุยืขยี้มุกใหญ่เลยอ่ะ
เออ นั่นเองนะคะเขาว่าอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
ใครๆนะคะก็จะรู้จักงูเห่านะได้ดี เออ เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงดีเคยมีคลิปวิดีโอไปแล้วสำหรับงูเห่าที่
อืม อืม
เด็กอินเดีย
อืม
ที่แบบว่าเด็กอินเดียไปเล่นแล้วงูเห่าฉกฉกแล้วซึ่งเธอไม่เป็นอะไรอ่ะกำลังคานเลยอ่ะแล้วก็เล่นอ่ะเอออันนี้จริงๆเลยอ่ะน่ากลัวมากเลยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวมาอ่านข้อมูลต่อค่ะเขาว่าอย่างนี้เลยค่ะว่า
อืม
หลายคนนะคะจะรู้จักงูเห่ากันได้ดีเลยนะคะ แต่งูเห่าชนิดนี้นะคะ คืองูเห่าเอเชียค่ะ ซึ่งมีอีกหนึ่งชื่อนะคะที่เรียกกันว่างูเห่าอินเดียนั่นเองค่ะ
อืม
ซึ่งจะมีถิ่นฐานนะคะอยู่ที่ฟิลิปปินส์ค่ะ ปากีสถานค่ะ เอเชียใต้นะคะ แล้วก็แอฟริกา แล้วก็ที่สำคัญที่ทอดนะคะ อินเดียนั่นเองค่ะ งูเห่าอินเดียนะคะ ต่างจากงูเห่าสายพันธุ์อื่นๆค่ะ คือ ทำไมรู้ไหม
ทำไม
มันจะกินงูด้วยกันด้วย จริงๆแล้วงูงูงูทั่วไปเลยจะไม่กินงูกันเอง
อืม
แต่งูเห่าชนิดเอเชียเนี่ยนะคะ
อ๋อเหรอ
เขาจะกินงูกันเองค่ะ
เออฉันเพิ่งรู้
ถ้างูที่เล็กถ้างูที่เล็กกว่า คือก็จะเป็นอาหารของเจ้างูเห่าเอเชียตัวนี้ไปเลยนะคะ
อืม
แล้วก็กินทุกอย่างค่ะ หนูเนอะไปกระทั่งแบบว่าช้างม้าวัวควายเลยทีเดียวมันจะแบบว่าทำการรัดอะรัดแล้วก็
อืม
ฉกมันจะใช้พิษใช่ไหมอันนั้นเดี๋ยวขออภัยนิดนึงรัดงูเห่าเออแล้วก็แบบพิษเขาจะพุ่งได้ไกลมากทีเดียวเลยนะคุณผู้ชม
อืม ใช่ ปล่อยพิษ อืม อืม ใช่แล้วค่ะ
และนี่ค่ะ เมื่อเวลาที่มันโกรธเนี่ยนะคะหลังจากที่มันถูกรบกวนแล้วนะคะมันจะทำการแผ่แม่เบี้ยออกมานะคะเหมือนงูอินเดียค่ะ
อืม
แต่งูพวกนี้นะคะจะเออแล้วงูพวกนี้นะคะจะเป็นงูที่มีพิษที่ร้ายแรงที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สามารถฆ่าคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่ถูกกัดนะคะ ก็จะแป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวก็จะเสียชีวิตได้เลยนะคะถ้าไม่ทำการรักษานั่นเองค่ะ
อืม
แต่ละรายนะคะที่จะโดนงูกัดนะคะจะอยู่ไม่ถึงหนึ่งปีแน่นอน ถึงจะรักษาแล้วอืม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็โดนโดนกัดถึงแบบว่าปีละห้าละห้าหมื่นคนเลยทีเดียวนะคะ
อ่าค่ะ
นี่เลยบูเขาจะบอกว่าแต่ว่าประโยชน์ของพิษของงูนะคะไม่ว่าจะเป็นงูอะไรก็ตามนะคะที่มีพิษนะคะเขาเอามาทำเป็นเซรั่มเพื่อช่วยในเรื่องเออเซรุ่มมาเซรั่มรักษาในใบหน้าใบหน้า
ค่ะ อ่า ค่ะ เซรุ่มเซรุ่มเออ อ่านั่น เออ
ใบหน้าตกกะฟ้ากระสุดฤทธิ์เซรุ่มนะคะช่วยในเรื่องของการรักษาโรคต่างๆกันได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มาที่อันดับที่หนึ่งหลายๆคนคงจะตกใจกันแล้วก็
อ่า อยากรู้มาก อยากรู้
แอบเก็บก่อนและหลายๆคนคงจะไม่คาดคิดเลยนะคะว่าจะเป็นอันว่าจะเป็นเนี่ยสัตว์ตัวเนี้ย
อ่า ทำไมหรอไส้เดือน
ใช่นะบูไม่ใช่มีสองอย่างไม่ใช่
กิ้งกือ อ่ายังไงดี
อืม เอาสัตว์สปีชีส์ตัวเองมาพูดตลอดเลย
โอ้โห มีสองเพศในร่างเดียวกันกิ้งกือไส้เดือนอะไรอย่างงี้
เออใช่แล้ว นั่นเองค่ะอันดับที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็คือยุงนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ เฮ้ย
อืม
ยุงอันดับหนึ่งเลยเหรอสำหรับการฆ่า
ใช่แล้ว
เป็นเพชฌฆาตในการฆ่า
ใช่แล้ว
โอ้โห
ถูกต้องค่ะเขาบอกว่าคงผิดคาดกันนะคะสำหรับใครที่บอกว่าไทยอาจจะเป็นนู่นนี่นั่นนะคะแต่จริงๆแล้วค่ะยุงนะคะคือเพชฌฆาตที่ร้ายแรงที่สุดนั่นเองค่ะเป็นอันดับหนึ่งนะคะของสัตว์แห่งแห่งความตายนะคะก็คือยุงนะคะจะเป็นแมลงจิ๋วขนาดเล็กมากๆนะคะแต่ว่าจะทำให้เรารู้สึกคันเวลาเราโดนกัดหรือว่าบวมขึ้นมาได้สำหรับใครที่แพ้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ยุงบางชนิดค่ะเป็นพาหะนำเชื้อนะคะในในส่วนของโรคมามาเลเรีย
ค่ะ
มาลาเรียนะคะและไวรัสไข้เลือดออกค่ะเข้าสู่ลำลำตัวของเรานะคะแล้วก็
ค่ะ
อาจจะทำให้เรารำคาญใจหรือว่าต่างๆนานานะคะและในแต่ละปีคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยว่ายุงนะคะสามารถฆ่าคนนะคะได้ถึงเยอะมากๆสองล้านคนเลยทีเดียว
อืม โหอาจจะแบบว่าเป็นโรคมาลาเรียโรคไข้เลือดออกโรคอะไรอย่างนี้ตายจากสาเหตุจากยุงอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญนะคะยุงที่อยู่ตามป่าเนี่ยน่ากลัวมากๆเลย
อืม อืม
อืมยุงเนี่ยนะมันจะแบบว่าแบ่งออกเป็นหลายอย่างมาก
จริงจริงจริง กัดแบบ อืมยุงที่อยู่ตามป่านี้นะกัดสุดยอดเจ๊แต่ว่าเคย
ๆอืม อืม ตัวยังก็แม่ไก่อะไรเงี้ยเนาะอืม
เออใช่ไหมตัวผู้ไม่ไก่ตัวผู้ทำไมล่ะเนี่ยนี่แต่จะบอกว่า
อืม
เคยได้ข่าวมานะคะว่ายุงสามารถจับขโมยได้
โอ้ยังไงล่ะ
จับขโมยได้ไงรู้ป่ะเคยเคยอ่านใน forward mail อยู่เช่นกันเขาบอกว่าอย่างนี้เลยค่ะมีขโมยเข้าไปขโมยของในบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บก็ขโมยรถด้วยพอขโมยรถเสร็จแล้วในรถมียุงกัดซึ่งเป็นเลือดไงเป็นเลือดแล้วก็ทีนี้แล้วเขาแนบเนียนมากเลยนะคะทุกสิ่งอย่างคือเวลาเขาจะขโมยเขาจับใส่ถุงมงถุงมือตำรวจก็จับไม่ได้เลยทีนี้ก็เลยเข้าไปแบบว่าหาของในรถอะแบบจะพิสูจน์หลักฐานนะคะจะมีเส้นผมไหมขนไหมอะไรที่ร่วงนะคะที่จับได้
อืม อือฮึ อืม อืม
ซึ่งไม่มีเลย
อือฮึ
ซึ่งไม่น่าเชื่อแต่เจอยุงตัวหนึ่งแล้วเขาก็เลยนำยุงเนี่ยนะคะนำเลือดของยุงเนี่ยไปทำการตรวจ
เจอยุงอยู่ตัวหนึ่งอืม
ดี เอ็น เอ แล้วจึงทราบว่าขโมยคือคนนี้ก็จับได้เพราะยุงก็คือฮากันไปในโลกล่านภาลัยกันนิดนึง
อืม ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญนะคะในน้ำลายของยุงนะคะ
เออ ค่ะ ค่ะ
นอกจากมีพิษแล้วนะคะในน้ำลายของยุงนะคะเป็นการฆ่าเชื้อ
อืม
เอช ไอ วีด้วยอืมใช่แล้วค่ะพี่ว่านต่อไปนะคงจะมีการแบบว่าเลียนแบบนะคะในส่วนของน้ำลายยุงแล้วก็มาทำเป็นอย่างนี้ก็ได้เนาะอาจจะเป็นการช่วยเหลือชีวิตคนต่อไปได้นะ
ใช่ นะคะ อืม อืม ค่ะ อืม อ่า อาจจะต้องเพาะพันธุ์ยุงเป็นล้านร้อยล้านตัวอะไรอย่างงี้
อืม อยู่คนเดียวเหรอบู <laughs> ไปอยู่ในฟาร์มยุงคนเดียวเหรอบูพี่คงไม่อยู่ด้วย
นี่ เจรู้เปล่าว่ารู้ไหมว่าคนที่ดูน้องอาจจะมีด็อกตรงด็อกเตอร์คนใดคนหนึ่งอยู่นะและจะเห็นไอเดียนะแล้วก็แบบเกิด
อืม อืม ค่ะก็เอาบูไปอยู่กับยุงเลยแล้วกันนะคะเพราะปกติก็วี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 คล้ายๆอยู่เออ
หนูกราบลาแล้วค่ะขอประทานอภัยนะบัดนาวเออไม่ใช่ค่ะ
เออนะคะนั่นเองค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือสิบอันดับนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ที่น่ากลัวมากๆแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะสัตว์ทั้งหลายเนี่ยทำไมถึงฆ่าคนทำไมถึงแบบว่ามาคุกคามคนนะคะก็คนเราเนี่ยไปคุกคามเขาก่อนพี่ก็เลยเหมือนแบบว่าขอเพิ่มอันดับที่สิบเอ็ดแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ อืม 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 อ่ะ
เป็นอันดับที่ศูนย์เป็นแบบเริ่มแรกเลยน่ากลัวที่สุดก็คือมนุษย์
อ่ะยังไง อ่ะ อ่าตับที่น่ากลัวเพราะหน้าตาหรือยังไงเออ
อื ม อืม ใช่นะตาเราสองคนนี้น่ากลัวที่สุดไม่ใช่บูอืม
ไม่ใช่ เจ <laughs> หมายถึงหมายถึงนิสัยแล้วก็ด้วยความเห็นแก่ตัวของมนุษย์นะคะที่อยู่ด้วยกันในสังคมนะคะ
อืม ใช่แล้ว อืม
ซึ่งจะเป็นภัย
ถูกต้อง
ก็เรียกได้ว่าสัตว์นี้เขาอยู่ธรรมดาถ้าเราไป
ใช่
ถ้าเราไปอะไรนะไปคุกคามเขาเขาถึงจะปล่อยพิษหรือจะมาทำร้ายเราแต่มนุษย์เนี่ยสิทำร้ายกันเองโดยที่เรายังไม่ไปทำร้ายเธอเลยเนี่ยรู้นะเจ๊แอบแทงข้างหลังน้องอยู่
อืม ใช่แล้วค่ะ บูแค่สามด้ามเองบูรู้สึกเหรอ <laughs> พี่ยังแทงได้อีกสักห้าหกด้ามนะโบอืม
<laughs> เดี๋ยว เอ อก็ว่ากันไปนะคะอ่ะ
นั่นเองค่ะคนนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าทำร้ายสัตว์นะคะทำร้ายธรรมชาติทำร้ายกันเองนะคะโอ้โหทุกอย่างนะคะมาจากฝีมือ
อืม อีกหน่อยกินกันเอง
ใช่กินกันเองอร่อยดีนะ
อืม ใช่ไหมเออ
จริงๆแบบ
เจ
ใส่เออฉันจะบอกใส่
ซีอุย จะมาไซอิ๋ว <laughs> ซีอุยลูก
เออ
อ่านั่นเองถ้า
ดีฉันไม่พูดว่าซีอิ๊วแล้วกินกันเลยทีเดียวนะคะอืม
<laughs> อ่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือสาระดีๆนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นเกร็ดความรู้นะคะประเทืองสมองนั่นเองค่ะ
อืม ปลาเทืองกันมากเลยนะคะถึงกระสั่นสมองยึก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 เลยนะคะนี่นะคะคุณผู้ชมทั้งหมดนะคะอย่างที่น้องบูบอกนะคะเรามีทั้งสาระนะคะแล้วก็มีทั้งความบันเทิงมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการผู้หญิงอยากสวยแล้วค่ะ
ต้องลาไปแล้วจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ